สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูชาลินีทองใบนะคะ ในสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ จะเรียนเรื่องอะไรไปรับชมกันเลยค่ะ อ่าวันนี้นักเรียนชั้นป หก ของครูก็จะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องตัวประกอบของจำนวนนับนะคะอ่าทีนี้มาดูความหมายของตัวประกอบกัน ตัวประกอบก็คือจำนวนที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัว เราจะเรียกว่าตัวประกอบนะคะอ่าทีนี้แสดงว่าจำนวนนับ หนึ่ง สอง ห้า และสิบ สามารถหารสิบได้ลงตัว ดังนั้นจำนวนนับ หนึ่ง สอง ห้า และสิบเป็นตัวประกอบของสิบนั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้ต่อมา เราจะมาลองหาตัวประกอบของสิบสองกันนะคะ ก่อนที่เราจะหา เราก็ต้องหาลองหารดูว่าจำนวนนับใดบ้าง หารสิบสองลงตัวนะคะ อ่ะสิบสองหารหนึ่งได้สิบสอง สิบสองหารสองได้หก สิบสองหารสามได้สี่สิบสองหารสี่ได้สาม สิบสองหารห้าได้สอง แต่เหลือเศษสอง สิบสองหารหกได้สอง สิบสองหารเจ็ดได้เท่ากับหนึ่ง เหลือเศษห้า สิบสองหารแปดเท่ากับหนึ่ง เหลือเศษสี่ สิบสองหารเก้าเท่ากับหนึ่ง เหลือเศษสาม สิบสองหารสิบเท่ากับหนึ่ง เหลือเศษสอง สิบสองหารด้วยสิบเอ็ดเท่ากับหนึ่ง เหลือเศษหนึ่ง สุดท้าย สิบสองหารสิบสอง มีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ อ่ะทีนี้นักเรียนลองสังเกตดู อ่ะสิบสองหารลงตัว มีจำนวนนับอะไรบ้าง ก็มีจำนวนนับหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หก อ่ะมีสิบสองอีกหนึ่งตัวนะคะ นักเรียนที่หารลงตัว อ่าจำนวนนับไหนที่หารไม่ลงตัวแล้วเหลือเศษ จะไม่ใช่ตัวประกอบของสิบสองนะคะ สรุปง่ายๆก็คือจำนวนนับที่หารด้วยสิบสองลงตัวก็มีเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ หก และสิบสอง มีทั้งหมดหกตัวด้วยกันค่ะ ต่อมาลองมาหาตัวประกอบของยี่สิบเอ็ดกันนะคะ อ่า เวลาหาร อ่า ครูก็ตั้งหารให้ดู ยี่สิบเอ็ด หารด้วยหนึ่งมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด หารด้วยสามมีค่าเท่ากับเจ็ด ยี่สิบเอ็ด หารด้วยเจ็ดมีค่าเท่ากับสาม ยี่สิบเอ็ด หาร ยี่สิบเอ็ด มีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าจำนวนนับที่นำไปหาร ยี่สิบเอ็ด ได้ลงตัวก็จะมีเลข หนึ่ง สาม เจ็ด และ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ดังนั้น ยี่สิบเอ็ด มีตัวประกอบ สี่ ตัวก็คือ หนึ่ง สาม เจ็ด และ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ อ่า ต่อมาเป็นเรื่องของจำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะก่อนอื่นเราก็ต้องมาหาตัวประกอบก่อน อ่า เริ่มแรกเลยตัวประกอบของหนึ่งก็มีหนึ่งตัวเดียว ตัวประกอบของสองก็มีหนึ่งและสอง ตัวประกอบของสามก็มีหนึ่งกับสาม ตัวประกอบของสี่คือ หนึ่ง สอง และสี่ ตัวประกอบของห้ามีหนึ่ง มีห้า ตัวประกอบของหกมีหนึ่ง สอง สาม และหก ตัวประกอบของเจ็ดมีหนึ่ง และเจ็ด ตัวประกอบของแปดมีหนึ่ง มีสอง มีสี่ แล้วก็มีแปด ตัวประกอบของเก้ามีหนึ่ง มีสาม มีเก้านะคะ อ่า ทีนี้จำนวนเฉพาะเป็นยังไง ให้ลองสังเกต ตัวประกอบ สังเกตตัวประกอบนะคะ จำนวนนับได้ที่มีตัวประกอบเพียงสองตัว สองตัวนะคะ ในที่นี้ก็จะมีจำนวนนับสอง สาม ห้า เจ็ด จำนวนนับที่มีตัวประกอบเพียงสองตัวคือเลขหนึ่งกับตัวมันเอง เราจะเรียกว่าจำนวนเฉพาะนะคะ จำง่ายๆเลย มีตัวประกอบสองตัวคือหนึ่งกับจำนวนนับนั้น เราเรียกว่าจำนวนเฉพาะค่ะอ่ะ ต่อมา อ่ะ เมื่อกี้จากเมื่อกี้จะเห็นว่า สอง สาม ห้า และเจ็ด มีตัวประกอบเพียงสองตัวคือหนึ่งและตัวมันเอง เราเรียกจำนวนนับนั้นว่าจำนวนนับที่มีตัวประกอบเพียงสองตัวเท่านั้นว่าจำนวนเฉพาะนะคะ ทีนี้ลองมาคิดดูว่า หนึ่ง เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ หนึ่ง มีตัวประกอบเพียงหนึ่งตัว เพราะฉะนั้น หนึ่ง ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ อ้าว ต่อมาตัวประกอบเฉพาะ พิจารณาทีละตัวเลยค่ะ จำนวนนับหนึ่ง มีตัวประกอบคือเลขหนึ่งตัวเดียว เพราะฉะนั้นหนึ่งไม่มีจำนวนเฉพาะไม่มีตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ ต่อมาจำนวนนับสอง มีตัวประกอบสองตัวคือเลขหนึ่งและเลขสอง เลขสองจึงเป็นตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะเพราะจำนวนนับสองเป็นจำนวนเฉพาะค่ะ ต่อมาจำนวนนับสาม มีตัวประกอบสองตัวคือหนึ่งและสามตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะก็คือ สามตัวเดียวค่ะเพราะสามเป็นจำนวนเฉพาะ ต่อมาจำนวนนับสี่ สี่มีตัวประกอบสามตัวนะคะมีหนึ่งมีสองและสี่ตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะก็คือ จำนวนนับสองนะคะ ต่อมาจำนวนนับห้ามีตัวประกอบสองตัวคือหนึ่งและห้าตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะมีหนึ่งตัวเท่านั้นคือห้าค่ะ ต่อมาจำนวนนับหกมีตัวประกอบสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม หก ตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ มีสองตัวค่ะคือ สองและสามที่เป็นจำนวนเฉพาะ ต่อมาจำนวนนับเจ็ด มีตัวประกอบสองตัวคือหนึ่งและเจ็ด ดังนั้นตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ ก็มีแค่ตัวเดียวคือเลขเจ็ดค่ะ จำนวนนับแปด มีตัวประกอบ หนึ่ง สอง สี่และแปดตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ มีตัวเดียวคือสองค่ะ ต่อมาจำนวนนับเก้า มีตัวประกอบสามตัวหนึ่ง สามและเก้าตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ มีหนึ่งตัวเท่านั้นค่ะคือสาม อาจจะเห็นว่า ตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ ง่ายๆเลยก็คือ จำนวน อ่าจำนวน เอาเราเอาจำนวนเฉพาะนะคะมาพิจารณาก็จะได้เป็นตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ ตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะเรียกว่าตัวประกอบเฉพาะนะคะ ต่อมาเราจะมาแยกตัวประกอบ อ้าวครูยกตัวอย่างอย่างเช่น แยกตัวประกอบของยี่สิบ อ่าพิจารณายี่สิบ เขียนให้อยู่ในรูปการคูณนะคะเราอาจจะเขียนได้เป็นยี่สิบเท่ากับสี่คูณห้าหรือยี่สิบเท่ากับสองคูณสิบก็ได้จะเห็นว่าจำนวนนับสิบและสี่ไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะ ดังนั้นเราต้องเขียนสิบและสี่ให้อยู่ในรูปการคูณของตัวประกอบนะคะ ทุกตัวที่เราเขียน แยกตัวประกอบจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะทุกตัว อย่างเช่นครูยกตัวอย่าง ยี่สิบ เท่ากับ สิบ คูณ สอง สิบ ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เราจึงต้องแยก สิบ ออกมา อ่า แยกมาเป็น ห้า คูณ สอง แล้วคูณ สอง อีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็เป็น ห้า คูณ สอง ได้ สิบ สิบ คูณ สอง ได้ ยี่สิบ อ่ะ ต่อมา ห้า คูณ สี่ สี่ ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นเราต้องแยก สี่ ออกมานะคะ ก็เป็น สอง คูณ สอง ดังนั้น ยี่สิบ แยกตัวประกอบออกมาก็จะได้เป็นเท่ากับ ห้า คูณ สอง คูณ สอง ค่ะ ห้า คูณ สอง ได้ สิบ สิบ คูณ สอง ก็ได้ ยี่สิบ ค่ะ อ่ะ ดังนั้นการเขียน ยี่สิบ ให้อยู่ในรูปของการคูณโดยการแยกตัวประกอบนะคะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบ เท่ากับ ห้า คูณ สอง คูณ สอง เป็นการเขียน ยี่สิบ ในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะ เรียกการเขียนจำนวนนับในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะว่าการแยกตัวประกอบค่ะ อันนี้คือการแยกตัวประกอบในรูปของการคูณนะคะ ต่อมาเราจะแยกตัวประกอบของ สี่สิบแปด โดยเขียนในรูปผลคูณของตัวประกอบนะคะ อ่า สี่สิบแปด แยกออกมาเป็น แปด คูณ หก แปด กับ หก ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เราจึงต้องแยกเลข แปด และแยกเลข หก ออกมาอีก แปด ก็แยกได้เป็น สี่ คูณ สอง หก ก็แยกได้เป็น สาม คูณ สอง อ่ะ มันก็จะได้ สี่ คูณ สอง คูณ สาม คูณ สอง แต่เลข สี่ จำนวนนับ สี่ ตัวนี้ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เราจึงต้องแยก สี่ ออกมาอีก แยก สี่ ออกมาก็จะได้เป็น สอง คูณ สอง อ่ะ แยกทั้งหมดเลย สี่สิบแปด เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สาม คูณ สอง เราสามารถเขียนเลขหลายๆตัวที่เท่าๆกันที่อยู่ในรูปการคูณนะคะ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังได้ อย่างเช่น สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สอง มีทั้งหมด สี่ ตัว เราก็จะเขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังได้เป็น สอง ยกกำลัง สี่ ในที่นี้ อ่ะ สี่สิบแปด สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สอง สี่ ตัว ก็เป็น สอง ยกกำลัง สี่ แล้วคูณด้วย สาม ค่ะ ดังนั้น สี่สิบแปด แยกตัวประกอบก็จะได้เป็น สอง ยกกำลัง สี่ คูณ สาม ค่ะ อ่าต่อมาจะมาแยกตัวประกอบของ สี่สิบแปด กัน แต่ในที่นี้ใช้วิธีการหารค่ะ ใช้ตั้งหาร หารของเราก็คือหารสั้นนะคะ อ่าตั้งหารเลย สี่สิบแปด หารด้วยสอง ก็เหลือ ยี่สิบสี่ เวลาเราจะใช้ตัวมาหารทุกตัวต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ อ่าหารต่อ ยี่สิบสี่ หารต่อ หารด้วยสอง อ่าเหลือ สิบสอง ค่ะ ต่อมาหารต่อ หารด้วยสอง เหลือหก อ้าวหกหารต่อ หารด้วยสอง เหลือสาม เราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ้นสุดด้วยตัวอะไร ตัวสุดท้ายที่เราหารต้องเป็นจำนวนเฉพาะเช่นกันนะคะ ทุกตัวที่เอามาหารและตัวสุดท้ายต้องเป็นจำนวนเฉพาะ อ้าวดังนั้นสรุปได้ว่า สี่สิบแปด แยกตัวประกอบได้เป็น สองคูณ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 สาม หรือ สี่สิบแปด เท่ากับ สอง ยกกำลังสี่คูณสามค่ะ ต่อมาการแยกตัวประกอบของ สี่สิบแปด โดยใช้แผนภาพต้นไม้ สี่สิบแปด เหมือนเดิมนะคะ อ่าใช้แผนภาพต้นไม้ยังไงก็คือ ขีดสองขีดเหมือนแยกกิ่ง แยกกิ่งของต้นไม้ สี่สิบแปด ก็แยกออกมาได้เป็น แปด กับ หก เหมือน แปด คูณ หก เลยค่ะ แต่ว่าเราไม่ใส่เครื่องหมายคูณ เราใช้สัญลักษณ์ขีดแทน อ้าว ต่อมา แปด กับ หก ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เราต้องแยกต่อ อ่ะ ไปต่อเลย แปด ก็แยกได้เป็น สี่ กับ สอง อ้าว ต่อมาแยก หก หก ก็แยกได้เป็น สาม กับ สอง อ่ะ เราพิจารณาต่อ เราต้องแยกต่อไหม ดูตัวสุดท้ายซิว่ามันเป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง ถ้ายังให้แยกต่อ ในที่นี้ สี่ ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ให้แยก สี่ ต่อ อ่ะ ก็จะได้เป็น สอง กับ สอง นะคะ อ่ะ สุดท้ายแล้วดูวงกลมสีแดงๆของครู ก็จะมีเลข สอง เลข สอง เลข สอง เลข สาม และเลข สอง ทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะหมดเลย เพราะฉะนั้นเราสามารถตอบได้แล้ว สี่สิบแปด เท่ากับ สอง คูณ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  สาม หรือ สี่สิบแปด เท่ากับ สอง ยกกำลังสี่ คูณ สาม อ่าสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เรื่องของตัวประกอบของจำนวนนับครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องอะไร ก็ให้นักเรียนติดตามรอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ